นี่ครับปลายัง รถไงครับมึง คุณเนาะขาดครับ
คือขาดได้ปะห้อยของกับบ่มีเด้
ปลายังวะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอยู่กับมาร์คอิสานซิตี้นะครับ มื่อนี้เอาเบ็ดปักมาใส่นะครับ
ไม่ใช่แล้ว
30ก็ลังนี่แหละครับ32 33ลังนี่แหละครับประมาณนี้แหละ ก็ใส่อ้อมมาแล้วครับ น้ำขอบขอบให้หน้าปลาหยาหกแล้วครับบ่เป็นปลาเขาด้วยนี่เด้อ ขอบขอบมานี่แหละครับ ยาวไป ถามมาลุ้นกันนะครับอากาศมันร้อนครับผมเอาแห้งก็เลยบ่ได้ถ่ายตอน ปักซะ ถามมาลุ้นกันมื้อแรกนะครับ ทุ่ม2 ทุ่มนี่ครับสิออกมาจาก ยามจากรอบหนึ่ง แล้วก็สิออกไปหยอดก้นนะครับกรีดยางแล้วแล้วก็มาเลื่อยมาใส่เบ็ดนี่ครับ ไปครับ พอกันมื้อแรงพุ่นแล้วครับผม แล้วมาพอกันตอนแรงๆนะครับผม หลังแรกเป็นไงผ่านไปร้อนบ่ ร้อนเลย ปลาหน่อยบ่
นี่ครับ ปลายัง ปลายังครับ
แต้มแรก ปลาช่อน
ปลาสั้นครับปลาสั้น สั้นน้อยครับ สั้นน้อยครับ
แต้มแรกงามๆครับผม มันหมาน ยามไม่ได้10 กว่าลังแล้วครับ ไปรุ่นหลังต่อไปกันนี่คือเสียไปหมองเก้า
นี่ครับสาธิตอีกแล้ว
ปลารดครับผม
ปลารถครับ รถไงครับมึง คุณเนาะ
สวยงามครับผม
พอดงาม
โอ้ย ถุงมาถุงมา แอมที่สอง
ชึบ
โอ้
ลุดลุด
ดินแห้งครับผมป๊าด เสียวแต่แผงหลังมันนี่แหละ หูดมือคนนี่โอ้
เถอะ เลือดอาบแล้ว
ดินแห้งดินแห้งดินแห้ง
แต้มสอง
ลอยครับผมเขียด
นี่ครับ
เงาบุมีตามครับจับเขียดบักคิกนะครับ
น้องไข่หน้า ร้ายเลยไอ้บ่าวแต่น้องคุมเนาะ
ลาย ใส่คิกใส่เลย เรื่องไหนบุ โอ้ย ครับได้บักเขียงครับ
แข็งหน่อย
เอามาเสียบเพชรเงาบ่ยังมาถือตรงเขียวไว้ทุกท่านไป ยามได้เสียบเพชรเงาครับ
นี่ครับใส่เงี้ยให้เป็นประโยชน์ นี่ครับขาดครับ
คือขาดได้ปะห้อยของกับบ่มีเด้
ปลายังวะ
ฮะ มันสิดิ้นแห้งเทื่อเดียวบ่
ซุปเบอร์
ห้อยขาดกับบ่มีเอิ่น ห้อย บ่พันเลยเด้ครับพี่น้องเห็นไหม โอ้ยมันเสียดายเด้เนาะบาดนี้
ปลายังน้อยเลยเนาะ
นี่ สิแม่นห้อยปลาแล้วจังซี่ครับนี่ แท้ๆเลยโอ้ย
มันห้อยคนแถน่ะ
บ่แม่นห้อยคนดอก โอ้เสียดายครับ
เบิดแล้วปะเนี่ย
สิแม่นปลาคอแล้วนี่
เนาะ ว่าไง
ครับเราก็มาสรุปกันเนาะยามมื้อคืนเนาะ ได้บักหอยนะอู้ย ปลารด2ตัวครับกับปลาคอตัวหนึง แล้วกับปลาเข็งตัวหนึงเอาเฮ็ดเป็นเหยื่อแล้วครับ 3ตัวเนาะ
น้องอันบักหอย
เอาบักหอย ที่หาหน่อย ปลารดนี่แล้วเป็นแต่แซ่บครับจริง
น่ะ
ถือว่ามันอยู่ครับโอเคอยู่30กว่าหลัง
สนามหาใส่ด่างเฮา
ถามว่ารุ่นนั้น ตอนเช้านะครับผม
มันสิได้คือบ่ได้
เพราะว่า ผมเอาเงินเขียดบักคิกลงครับ 7-8 ลังเนี่ยถามว่ารุ่นน้ำกัน นอกนั้นเงือหล่อนเบิดครับขี่กระเดือน ไปครับมื้อเช้าคนละ สวัสดีตอนเช้าๆครับผม ยามเบ็ดนี่หลังแรกเฮา บรรยากาศตอนเช้าๆครับ อาทิตย์ก็อยากฝนเงินลิ่นๆตกอยู่เด้ครับเมื่อคืน แต่ก็บ่รู้เมื่อครับกลับมาเด้อครับเมื่อคืน ถ้วยหยอดกดแล้วเนาะ ไปครับไปหายามมัน สิคือบ่ มี30หลังบ่แม่น มีเหงื่อเบิดเด้อครับเหงื่อขี้เดือน บ่มีตามครับเมื่อคืนนี่ ก็เลยคุบเขียดบักคิกนะครับก็เขียด จะน่าแหละครับผมใส่5 6 7หลังแหละครับแล้วก็ปลาเข็งตัวนึงใส่กินไป ประมาณ8หลังนี่คันแม่น โอ้ย คันเบ็ดก็เป็นจังซี่ครับ อีหยังน้อเนี่ยบาดเนี่ย โอ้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 เฮ้ยไปยังวะ เฮ้ยเฮ้ยปลาคอครับปลาคอโอ้ใส่หมู่บ้านเลยตัวนี้ อุ้ย ใส่งามนะครับ เมื่อคืนกับรุ่นนี้นะครับ บ้านสิบ่ถือ ไปครับไป ปลดก่อนครับแป๊บนึง ดีครับกินลงคอเลยครับได้ไม่แง่ออกแล้วครับผม ไปครับไปท้ารุ่นกันหลังเต้าไปครับสิปล่อยอีกบ่สิมีอีกบ่นี่ เบิ่งเอาครับพี่น้อง รุ่นนี้ก็ถือครับ สำนีก้อยครับผม ป้ามันกินดอกเบ็ดเองเลยครับเบิ่งก่อน เดี๋ยวเด้อถือมือเดียวครับขอโทษไปหลายๆนี่ครับ มันน้อยกว่านี้ก้อยบ่นี่สำนีก้อยเลยครับ โอ้กินได้เสย ได้ปล่อยแล้วครับผม เดี๋ยวปลดก่อนครับ ครับผมสรุปผลงานครับ ประมาณมาเลยครับโอ้ยป่านน้ำไห้หน้าไหมครับ ปลาคอไหลเลยครับ งาตามเบิดก่อนครับเมื่อคืนนี่ขี้เดือน ก็เลยเหลือแต่เขียดครับ งาตามบ่มีครับนี่แหละครับรอบเช้า ปลาคอกับไอ้ปูนแล้วครับผม ประมาณเลยครับ สู่ใส่น้ำปากท่อเบ็ดโฟมดีกว่าครับ มีหลุ่นกว่าเลย
บ่ใส่เลย
เราต้องเสี่ยงไว้เดียวบัดนี้ ไปครับสำหรับคลิปนี้เราก็ที่ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับประมาณนะครับผม ก็ขออภัยหลายๆนะครับช่วงนี้
บ่มีหยังเฮ็ดมันสิแม่ลง
เดี๋ยว สิพยายามหาเงินดีมาลงครับผม ไปครับสำหรับคลิปนี้เราก็สิลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ